สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่สามเดือนสิบเอ็ดปีหกแปดนะครับผม สูตรเม็ดเดียวนะครับ เมื่อวานนี้สามฮานอยนะ ผมให้ห้านะ สามฮานอยเมื่อวานนี้ผมให้ห้าผมเน้นพิเศษแล้วก็ปกติ ก็มาแค่นอยเดียวเป็นฮานอยปกตินะ ออกมาห้าแปดนะ ปกติออกมาห้าแปดนะ เข้าตรงๆเลยห้าแปดรอบปกติ แต่ว่าจะเข้าเป็นตัวกันนะห้าแปดนะห้ามาอยู่ ก็เน้นให้ถูกรอบอยู่นะ เป็นพิเศษแล้วก็ปกตินะนะก็มาตามกันต่อเนาะหวยฮานอยนะครับสามฮานอยสามฮานอยวันนี้ก็นี่เลยสองนะวันนี้เอาสองนะ ถ้าพี่ๆอยากจับตัวเดิมนะ อยากจับเลขย้อนหลังนะ ก็จะเป็นเลขห้านะ อ่า ก็จับได้นะ ส่วนมากเลยก็ก็จะออกมาย้อนหลังนะวันนี้เอาสองแล้วก็จะมีสองหนึ่ง สองสี่ สองสาม สองแปด สองห้า สองศูนย์ ตัวกันนะครับสองเก้าแล้วก็สองเจ็ดนะครับไม่มีแต่สองสองนะสองสองกับสองหกคงไม่มาสองหกนะรอบที่เน้นนะครับก็จะเป็นพิเศษ นี่แหละพิเศษกับปกติเหมือนเดิม สองแน่นอน ตัวเน้นก็จะมี สองศูนย์ สองหนึ่ง สองแปด แล้วก็สองห้า สองหนึ่ง สองแปด สองห้า แล้วก็สองศูนย์นะครับผม สำหรับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวของวันที่สาม ก็จบไปแล้วฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับเป็นกำลังใจ ให้กันด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ